อึดอยู่อึดกินนะครับ เป็นตะกล่องนี่นะครับ นี่นะครับมือนี้นะครับ สิมาเยี่ยมชมสวนพ่อใหญ่ดำนะครับเราปลูกบักพริกนะครับเราก็ปลูกผสมผสานคือกันนะครับ อยู่นี่นะครับ มีเทิงบักพริก มีเทิง บักเงาะทุเรียน แล้วก็มีงัวนะครับ สวัสดีครับบ่าวสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ เป็นยังไง
กำลังเริ่มได้เก็บประมาณได้9 ถุงกว่าพอนี่
ว่าเริ่มแรกบ่นี่ไม่
เริ่มแรกประมาณ90กว่าโลคน
อ๋อตอนนี้ราคาอยู่จังไดครับ
ก็ประมาณเกือบ400 บาท
ต่อถุง
ต่อถุงหนึ่ง
พ่อแม่พี่น้องครับนี่นะครับ พื้นที่ถ้าเฮาหลายปานใดครับนี่
น่าจะประมาณไร่เศษ
อ๋อนะครับ นี่เฮายังบ่ทันหูปานใดนะครับ เพราะว่ากำลังเริ่มนะครับ
กำลังเริ่มตอนนี้ก็คิดว่า เก็บช่วงหน้าอาจจะได้เพิ่มขึ้นอีกเท่านึง
มันสิค่อยหลายขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปเรื่อย
แล้วการปลูกบักพริกเฮาใช้เวลาจักเดือนครับ
ก็หลายโอ้3-4 เดือนพุ่นแล้ว
3-4 เดือน
4 เดือนพุ่นแล้วทั้งกาเบียร์มันก็พุ่นแล้วเนาะ
เนาะ
กายพุ่นแล้ว
ครับ
เบียร์มันก็เดือนกว่าเพิ่งแห้งแล้วเนาะ
ครับ
3 เดือนกว่า4 เดือนน่ะละ4 เดือนตั้งเบียร์ทั้งยังน้ำมันตก4 เดือนพุ่นละ
ว่าสีผ้าพี่น้องมาเก็บบักพริกนะครับ มาบ่ทันฝนตกนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมกับย่านพ่อใหญ่ดำใส่ผมเก็บบักพริกนะครับเลยมาซาๆให้มันแล้วก่อนนะครับ
กันมา กันได้ใส่อีนี่แล้ว
นั่น <laughs> ว่าแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับเพื่อน นี่นะครับแม่ใหญ่แปะนะครับ เจ้ามาเห็นหยังมือนี่
ข่อยมาซอยแห้งเก็บบักพริก
มาซอยแห้งเก็บบักพริก
ของไม่ดอก
เออได้อยังบ่
ได้
นี่นะครับสองคนอันครอบครัวนี่เราเป็นดองกันเด้อครับ
ดองกัน เลยมาซอยเพิ่น
อ๋อ นะครับเราสิออกไปส่งบักพริกแล้วครับ บาทนี่นะครับ
เด้อบ๊ายบาย
ครับ ครับเราสิไปส่งแหละครับ นั่นเดี๋ยวเราสิมาส่งข่าวนะครับ โอ้งัวนี่คุ้นเนาะบ่ย่านคน นี่นะครับเราอยู่เราเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับมีงัวนะครับ พร้อม มีสวน ทุเรียนสวนเงาะนะครับลำไย สารพัดนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ นะครับ งัวหน่อยนะครับ ก็มีนะครับ พอดีพ่อใหญ่ดำเราบ่อยู่ผมสิพาพี่พาน้องลักงัวเราเนาะครับ นี่นะครับแปลงหญ้านะครับเขาก็จะปลูกเป็นแปลงเป็นแปลงไว้นะครับนี่ เวลาเขาสิตัดสลับนะครับ พุ่นนะครับ เคลื่อนข้างๆพุ่นก็ บ่ทันได้ไปซองเบิ่งนะครับพุ่นก็ FC นี่นะครับในป่าบักพริกเราก็สิแซม ทุเรียนไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่นะครับมาบ่ท่านนะครับให้จินตนาการเอานะครับเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อก็แดงเต็มไปหมดนะครับพ่อแม่พี่น้อง งามแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาบ่ท่านนะครับตะกล้องมันโคตรขี้ข้านแล้วครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ยังเหลือให้เฮาชมอยู่นะครับเรากำลังสิเก็บนี่นะครับ เรามาที่หลังนะครับเขาจงไว้ให้เราเก็บ สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม นี่นะครับเขามาเบิ่งนะครับวิธีการเก็บเขาเก็บแนวใดนะครับ อากาศยามมื้อแลงเลยครับแจ่มใสนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อย่างงามเลยครับ
ขี้งัวล่ะค่ะ
โอ้เฮ็ดอินทรีย์นะครับ
จ้ะ
อยู่นี่นะครับ
คนมีขี้งัวพร้อมเลย
เพราะว่างัววังหันแล้วครับที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับแล้วก็เอามาใส่หนีนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห นี่นะครับพันเจ้าสัวว่าสันว่า ขนาดเจ้าของเราก็ยังบ่คุ้นชื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องให้ตากล้องคุ้นชื่อก็สิบ่คุ้นชื่อดอกเขาว่าจังไดมากก็ว่าไปนำเขาเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
งาม
นั่นนะครับ คนเก็บกับปากแดงแดงนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เที่ยวมา
<laughs> เจ้าคนบ้านนี่บ่ยาย
บาดกระแซงค่ะ
บ่
มาเบิงมาชมสวนกะออนซอนน้ำเพิ่น
โอ้ก็เลยแวะเก็บ
<laughs> ออนซอนน้ำเพิ่นอยากได้พันธุ์ก็เลยมาเก็บ พันธุ์มันงาม
เต็ม นี่นะครับ แล้วเอาออกไปส่งแล้วก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่ปลูกผสมผสานนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็สิได้บุญผลานำอีกได้ครับพ่อแม่พี่น้องเขาจะให้พริกไปตำ ถ้าเฮามันเข้าปลาบักพริกยิกเอาบักเขือเขาเนาะครับ สไตล์ชูชกเนาะครับ มันจังบ่เปลืองเงินเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับปกติเราเล่นแขนได้ครับนี่ไม่ใช่แปะนี่ฟ้อนแย่งแย่งมือนี่เฮ็ดงานเนาะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมมาหาพี่หาน้องนี่อึดอยู่อึดกินนะครับ เป็นตะกล้องนี่นะครับ
อ๋อ
ผู้ใดบ่อยากอึดอยู่อึดกินก็มาเป็นตะกล้องคือผมเลยครับ
ไปสวนบักเขือก็เก็บเอาบักเขือ
จะได้กิน
มาสวนบักพริกก็เก็บเอาบักพริก
เออ ไปสวนทุเรียนเขาก็เอาทุเรียนเขา <laughs>
สวนเงาะ
จนเขาไม่ให้เข้าแล้ว
กินเงาะ
เขาสิบ่ให้เขาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ตายว่า
เออ นี่นะครับ อันเพิ่นก็อยู่ชลบุรีได้ครับ นี่เพิ่นมาเป็น
บ่แมนบ่แมนปู่อย่าเว่าไปเรื่อยๆหลาย
ไปเถอะ
สะใภ้บ้านเฮานะครับ
คอยบ่แมนคนชลบุรีเด้
คนระยอง
เออ คนระยองเนาะลืมไป โอ้ยเนาะครับ
จังไหนคือว่าจังสั้นเนาะ
ต้องขออภัยหลายๆนะครับ นี่ อัน ลูกสะใภ้ไม่ใช่แปะนะครับ คนระยองอำเภออะไรลูก
อำเภอบ้านค่ายค่ะ
นี่คนอำเภอบ้านค่ายนะครับ มาเฮ็ดงาน แถวนี้ขยันหลายจนคนศรีสะเกษหนีหมดแล้วครับเขาสู่เราบ่ได้
พอแล้วละพอแล้ว พอแล้ว พอกินอยู่ว่า
พอแล้วพอแล้วเห็นว่าก็อยากอายอยู่ไหน <laughs> นี่นะครับแม่ใหญ่เหลือง เราหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่เราย่านเอาหลาย <laughs> บ่แม่นนะครับ เราย่านแต่ลูกแต่หลานว่าเอาของเรานะครับแม่ใหญ่นี่
เราเลยเก็บให้
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับบ้านผมนะครับศรีสะเกษนะครับ อยู่นี่ขึ้นบ้านนี่ยัง
ทำให้งาม
เนาะครับ บ้าน
ในค้อนใหม่ในเฟื่องหมองกอกเฟื่อง
นี่นะครับมาเก็บบักพริกเราก็ สิให้ฮอดหน่อไม้ไปนำได้บัดนี้นี่บ่ เสืออยากว่าอัน
ศรีสะเกษ
ไอ้บ้านกระแซงแหม นี่นะครับก็สิปลูก ไอ้ทุเรียนแซมไว้หมดเลยนะครับ นี่ เต็มไปหมดนะครับ ข้างๆแล้วปลูกมันนะครับ นี่ มีอ้อยนะครับ นี่ อ้อยหวานกรอบนะครับ นี่ นี่ตะไคร้หอมก็มีเราสิเอาไว้มัก ไอ้ ไล่ยุงไล่มาพวกแมลงนะครับ นี่นะครับอยู่นี่นะครับเฮ็ดแบบผสมผสานเฮ็ด อินทรีย์ไร้สารนะครับพ่อแม่พี่น้องที่พามาเบิงนะครับ ที่พามาเบิงนี่นะครับ แต่ละสวนแต่ละสวนที่ตากล้องถ่ายลงนี่นะครับ คือว่าสวนที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง คือว่าหลายล่ะครับ แต่ว่า ยังบ่ประสบผลสำเร็จเฮาก็สิบ่ค่อยถ่ายเท่าใดนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิถ่าย สวนที่ ชาวบ้านหรือว่าทุกคนยอมรับแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องพูนนะครับ พูนนะครับ สวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งนะครับพูน เลาะวอ ทัวนะครับไว้มือรุ่นจังสิผ้าเลาะอีกนะครับ เพราะว่า มาช่วงแรกๆนะครับ ฝนตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใจอาม บ่ นั่นนะครับเราไปส่งแป๊บเดียวเราฝนก็ตกมาพอดีเลยครับ พุ่นโอ้โหท่ามกลางบรรยากาศ พุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทที่ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่ามกลางบรรยากาศฝนตกเลยครับ นั่นเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมีลุงกินน้ำเนาะครับในสมัยโบราณผู้เฒ่าว่าไปจาดเอาขวนมันเด้อครับเขาจะมีขวนฟ้านะครับ <laughs> จากแมนบ่แมนมันเป็นความเสื่อนะครับ ปาดนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับพี่ทั้งพี่กับมี่อีกครับ
ไก่เนาะ
ถ้าเขาโชคดีนะครับนี่
ใกล้ๆเองสองตัก
ได้เห็นลุงกินน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณ อย่างงามนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ใช้ตอบคุณ
ว่า
ให้ผู้หญิง
ผู้หญิงไหนกับผู้สาวไหน
ต้องผู้สาว
แก่สินแลนใส่
แก้สินแลนใส่
แลนใส่เลย
มันก็สิค่ายแค่ขันเงินขันทองให้
ให้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทดีนะครับผู้ใดอยากเห็นกับว่าสงวนลิขสิทธิ์นะครับวิธีการนี่
ตัวนี้บ่ว่าเพิ่นว่าบ้าคือกัน
แต่ว่าอย่าให้มันมีคนนะครับ แนวไหนก่อนเป็นไง มันเป็นอะไรก่อนสมัยนี้
สมัยนี้อาจจะมันจะบ่มี
โอ้สมัยก่อนมันอาจจะมี
สมัยก่อนนี่มันหลาย มันคือ เวลาลุงกินน้ำที่มันก็สิอุ้มกัน
แล้วก็เงินขันเงินขันทองเขาก็บ่ทันได้เอาไปจำนำ
เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้ว
เพราะว่า
มันลงกินบุระแม่น้ำ
บ่
แม่น้ำโขง
นึกว่าเขาเอาไปจำนำเหมือน
แล้วใส่หมดแล้ว ไป380 บาท
ฮะ
ถุงละ380
บาทอีกจักถุง
ต่อถุงก็6 โล
เป็นเงิน
เขาได้ไรเงินเขาได้ไร
บ่ทันได้ไล่นะครับพ่อแม่พี่น้องไปไล่เอาเองนะครับ
เพราะว่าเงินคือจะพอนจ่าย
<laughs>
ต้องพอได้จ่ายเงิน
ครับผม
เอา
ผู้ใดเขาอยากปลูกบักพริกเนี่ย เขาต้องเตรียมตัวจังไหนเนี่ย
มันก็ลำบากไงนะ เพาะเตรียมที่เพาะเม็ดซะก่อนเพาะเบี้ย
พอเบี้ย
เพาะก่อน
ครับผม
หมายก็ว่าเพาะแล้วก็มันกับว่าเดือนควรจะไปปลูกเตรียมดินเตรียมหยังนี่ละ
ครับผม
มันก็แล้วแต่พื้นที่เราช่วงนี้เขา เริ่มจะปลูกกันแน่ละเยอะ
ครับผม
เป็นรุ่นใหม่ไหมว่ารุ่นใหม่
ครับ ท่านผู้ใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับ
ได้
ครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ดำนะครับเล่าประสบผลสำเร็จนะครับ ในการเฮ็ด ไออาชีพเกษตรกรแบบเฮ็ดเกษตรผสมผสานไร้สารนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมมีทุเรียนแน่ผมก็
ครับผม
มีงานที่ ธิดาเนี่ยหมายถึงฝรั่งแหละธิดา
ครับผม ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นลุงกินน้ำ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง